สวัสดีค่ะ พี่ๆน้องๆพ้อกันอีกตามเคยนะจ้ามื้อนี้เจ้าก็เอาหมามาย่างคือเก่าพี่น้อง ความมื้อวานมื้อวานบ่ได้เฮ็ดคลิปลงวิดีโอเลยเนาะจ้ะขออภัยหลายพี่น้อง เพราะว่าแฟนเจี๊ยบไปเฮ็ดงานอยู่ออฟฟิศตั้งแต่เช้าแล้วเพิ่นก็เอาน้องหมาไปนำวันนี้ก็ เจี๊ยบอยู่กับลูก ในห้องสองคนเนาะจ้ะ เจี๊ยบเลยบ่ได้เฮ็ดคลิปวิดีโอให้พี่น้องได้เบิ่ง มื้อนี้แฟนก็เฮ็ดงานอยู่บ้านเพราะวันศุกร์ วันศุกร์แล้วก็ บ่แน่ใจว่ามื้อนี้ สิเอาลูกชายไปให้แม่ย่าบ่จ้ะเพราะว่าแม่ย่าเลาโทรมาเมื่อวานว่า ไอ้เลาสิเอาหลานเลาไปเล่นนำ ช่วงบ่ายบ่ายเนาะจ้ะถ้าเบิ่งว่าเลาสิว่าจั่งใด อันนี้เจ้าก็สิพาแม็ก แม็กออกมาย่างเนาะจ้ะออกมาย่างแล้วก็สิแวะห้างแถวบ้านสิซื้อนม นม เอ่อนมเอมินแล้วก็ยาสีฟันเนาะจ้ะ ของใช้ แล้วก็สปอนเซอร์ให้แฟนนะจ๊ะ มันคล้ายๆสปอนเซอร์แหละพี่น้องแต่ว่า เอ่อ Energy Drink ไหม นั่นแหละเจ๊ก็ มันเป็นมันเป็นน้ำดื่มพวกแบบเกลือแร่แหละมั้งเจ๊ก็บ่รู้คือกัน แฟนเรามักดื่มนะจ๊ะ มื้อนี้ก็ ติดลบเก้าองศาเอ้าบ่แม่นเก้าองศาติดลบเจ็ดองศาพี่น้องบ่ค่อยหนาวนะจ๊ะบ่ค่อยหนาว ซุมื้อนี้ถ้าออกมาสิโอ้โหมือแข็ง นี่แม็กซ์ นั่นแหละมื้อนี้เจี๊ยบก็สินั่งรถไฟไปหาพี่บุ๋มนะจ๊ะ นั่งรถไฟไปหาพี่บุ๋มประมาณบ่าย บ่ายสองพี่น้องบ่บ่บ่ายสองก็บ่ายโมงเหตุการณ์เนาะจ้ะสถานการณ์ ว่าสิได้แบบไปไวบ่ พาต้องเบิ่งแม่ย่านำ เดี๋ยวเจี๊ยบสิถ่ายบรรยากาศเบิ่งพี่น้อง เจี๊ยบสิถ่ายบรรยากาศเนาะจ้ะ ย่างไปห้างแต่ว่าสิพาแม็กย่างก่อน ย่างเสร็จแล้วค่อยแวะห้างเนาะจ้ะ มื้อนี้แดดก็บ่มี ครึ้ม อึมครึ้มเนาะจ้ะ เมื่อวานน่ะแดดมีมื้อนี้แดดบ่มี มันเลยบ่หนาวเนาะจ้ะ อืมแต่รอต้นไม้ มีแต่หิมะเกาะ เขามาเกต เขามาเกตถนนเรียบร้อยแล้วจ้ะ ไปไหม หิมะตกแบบนี้ก็แบบ มันให้ความรู้สึกแบบไหมพี่น้อง มันให้ความรู้สึกแบบเหงาๆจั่งใดดอกเพราะมันบ่มีแดดเนาะแต่มันเป็นแบบ มันเป็นแบบบ่มีคนออกมาย่างบ่มีคนแบบจั่งใดล่ะ พูนเพ่นพ่านแบบ คือตอนไอ้ คือคือตอนฤดูร้อนไหม อันนี้แบบเบิ่งอะ แทบสิบ่มีคนออกมาย่างเลยจ้ะเบิ่ง มีก็มีหนึ่งคนนั่นเด้ย่างก่อนเจี๊ยบหนึ่งคน แค่นั้นแหละ นอกนั้นก็บ่มีเลย พี่น้องตอนนี้จะไปถึงห้างแล้วจ้ะ เจ้าก็สิไปเบิ่งแป้งอีกบุ๋มก่อน แป้งจอห์นสันเนี่ย แล้วก็ นมเอมิน แต่ไม่รู้ว่าแป้งมันจะมีไหม จะถามแฟนมาขึ้นว่ามีบ่เพิ่นว่ามีอยู่ มันไม่มีอ่ะ มันมีแต่ยี่ห้อแบบนี้ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เอาไป เจ็ดคนเพราะว่าย่านถือย่านถือบ่ได้นะจ๊ะ ก็มีแป้ง ก็สิเป็น น้ำยาล้างจาน น้ำยาล้างจาน อันนี้พวกพวกครีมครีมอาบน้ำยาสระผมนะจ๊ะ ยาสีฟัน เอาเอาเอาตัวนี้ลวกของเขาบ่นี่ ยาสีฟัน ไหมขัดฟันพี่น้อง มาแท็กซี่ โอ้ยหนาวไหมลูก หนาวไหม โอ้ยต้นไม้พี่น้องบัดนี้เดี๋ยวพี่น้องจะเอาหมาก่อนนะจ๊ะพี่น้อง ตอนนี้ก็ออกห่างออกจากห้างแล้วเลยจ้ะพี่น้อง กำลังพาแม็กย่างกลับบ้านใช่ปะ ถนนแบบโล่งมาก สุดเทื่อสิมีแบบ รถยนต์จอดนะจ๊ะ สุดเทื่อสิมีรถยนต์จอดแบบ ข้างหน้าแจ๊บเนี่ย มื้อนี้หายโล่งเลย อันนี้ก็คือตู้อันนั้นพี่น้อง ตู้เสื้อผ้า เสื้อผ้าสำหรับเขารับบริจาคเนาะจ้ะที่แบบ เสื้อผ้ารองเท้ากระเป๋าของที่เราบ่ได้ใช้แล้วเราสามารถเอามา ซักดีๆแล้วก็มาหย่อนมาหย่อนในตู้นี้ได้เนาะจ้ะแล้วเขาก็สิมีพนักงานมาเก็บ เก็บไปบริจาคให้สำหรับคนที่ เหมือนแบบเขาบ่มีบ้านอยู่หรือ ศูนย์หยังที่บ่มีเสื้อผ้าใส่มาพี่น้อง มันก็จะเป็นมูลนิธิของเขา หน่วยงานของเขานะจ๊ะ นั่นเด้ โรงเรียนเขาก็ กำลังก่อสร้างนะจ๊ะยังบ่แล้วเลย อืม ไปนะ เฮ้ย ย่างไปย่างมาสิรู้บ้านเจ้าของบัดนี้ เอ่อ คนที่ติดตามเจี๊ยบขอเว้าหน่อยหนึ่งเนาะจ้ะ คนที่ติดตามเจี๊ยบใหม่ อาจจะคิดว่าเออเห็นเจี๊ยบถ่ายแบบจั่งซี้เนาะจ้ะคือ มันเป็นงานอดิเรกของเจี๊ยบหลังจากที่เราเลี้ยงลูกเนาะพี่น้องเจี๊ยบก็อยากถ่ายทอดพี่น้องได้เห็นว่า ประเทศเขาประเทศเขาแต่ละมื้อแต่ละวันคือแบบ เปลี่ยนตามฤดูกาลเนาะจ้ะ มื้อนี้เจี๊ยบเฮ็ดหยังแหน่ มื้อนี้เจี๊ยบไปไสแหน่ มื้อนี้ฟินแลนด์อากาศเปลี่ยนแปลงแบบใดแหน่ เจี๊ยบไปเที่ยวอยู่ไสแหน่จั่งซี้นะเจี๊ยบก็แบบอยากได้ไปเฮ็ดให้พี่น้องได้เห็นเนาะจ้ะ ว่า ช่องเจี๊ยบอาจสิบ่ได้เฮ็ดคลิปกินไปเลย หรือคลิปแบบอย่างใดอย่างหนึ่งไปเลยสินะ ก็คือตามตามสื่อช่องเลยพี่น้อง <laughs> ตามใจคนถ่ายเนาะจ้ะ ก็คือแบบ อยากแบบถ่ายวันใดถ่ายวันนั้นวันนี้นะสินะ คล้ายๆความหมายเจี๊ยบจั่งซั้นนะคือตามใจคนถ่ายเนาะจ้ะ แค่พี่น้องเบิ่งให้เจี๊ยบเนี่ยเจี๊ยบก็ดีใจหลายๆแล้วจ้ะ เป็นกำลังใจเจี๊ยบเยอะมากแบบ จากที่เจี๊ยบเคยเฮ็ดเริ่มต้นคนเพิ่นเบิ่งเจี๊ยบแบบบ่ถึงสิบคนนะจ๊ะหลังๆมาก็เริ่มเพิ่มยอดขึ้นเรื่อยๆเจี๊ยบก็มีกำลังใจเนาะจ๊ะในการในการเฮ็ดคลิปต่อไปเรื่อยๆก็ขอบคุณหลายๆนะพี่น้อง อันนี้ก็สิถึงบ้านแล้วพาแม็กพาแม็กเพิ่นย่างอ้อมหน่อยหนึ่งก็สิเข้าบ้านเนาะจ้ะโอเคพี่น้องเดี๋ยวเจี๊ยบก็สิพาแม็กย่างให้เสร็จเนาะจ้ะเพราะหนักนี่เด้ถุงที่ซื้อมาจากห้างเนาะจ้ะพวกนมพวกหยังหนัก โอเคพี่น้องคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กด subscribe กดติดตามด้วยจ้าบ๊ายบายพบกันคลิปหน้าเนาะจ้าไปเลยเด้อพี่น้อง